ตู้ฟูจากงเฉิงนะฮะ แปลตรงตัวก็คือโครงการเต้าหู้เน่า ถ้าพูดผิดขออภัยนะฮะ ซึ่งมันหมายถึงตึกที่อ่อนแอเหมือนกับเต้าหู้ฮะ โรงเรียนบางแห่งสร้างด้วยเสาอิฐกับปูนบางๆ แต่ไม่มีโครงเหล็กหลักฮะ และอีกจุดหนึ่งที่อาจจะเหมือนบ้านเรานะฮะ มันไม่ได้ออกแบบมาให้ต้านแผ่นดินไหวครับ เพราะหลายเมืองในมณฑลเสฉวนไม่เคยมีแผ่นดินไหวใหญ่ๆมาก่อนเลยฮะ ทำให้ไม่มีการออกแบบอาคารให้รับแรงสั่นสะเทือนฮะ ตึกสูงๆจึงรับไม่ไหวครับเมื่อเจอแผ่นดินไหว สรุปง่ายๆเลยนะฮะว่าตึกมันไม่ได้พังเพราะแผ่นดินไหวเพียงอย่างเดียว แต่ตึกมันไม่ควรจะสร้างมาอย่างนี้ตั้งแต่แรกครับ สุดท้ายแล้วผมก็ไม่รู้นะครับว่าภัยธรรมชาติหรือมนุษย์น่ากลัวกว่ากัน ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับผมก็รู้สึกว่ามันคล้ายๆกับเหตุการณ์ที่ประเทศไทยของเรานะ แต่ก็ไม่รู้นะฮะว่าตื้นลึกหนาบางเป็นยังไงบ้าง ถือว่าถอดบทเรียนจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วกันครับ จะเป็นเหมือนที่นู่นหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะฮะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับ ทุกภาคส่วนนะครับที่มีส่วนร่วมกันช่วยในเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ ยังไงก็ขอให้เหตุการณ์ครั้งนี้ผ่านไปได้ด้วยดีครับ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ และเรื่องเล่าทั้งหมดก็จบลงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเรื่องของผมบ้างนะครับ ช่องนี้บ้าง ช่อง RezsoLife หรือว่า Rezsocial เนี่ยคือมีหลายคนถามนะครับว่าหายไปไหนมาใช่ไหมฮะ ก็คือจริงๆ ผมมาอยากมาทำคลิปให้ทุกคนนะครับ แต่ว่าก็มีเรื่องของปัญหาสุขภาพด้วยฮะ แล้วก็ช่วงนี้ด้วยที่งานมันเยอะครับ ผมก็ค่อนข้างจะเครียดครับ ช่วงนี้ก็คือไม่ได้เล่นโซเชียล burnout กับหลายๆเรื่องครับ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกแบบกลับมาเป็นตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คิดว่าจะกลับมาทำนะครับ เพราะว่าคิดถึงบรรยากาศเดิมๆฮะ ยังอยากทำอยู่ ยังอยากเล่าเรื่องให้ทุกคนฟังอยู่นะครับ ก็ยังไงก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย ใครเคยขอเรื่องอะไรมาแล้วแบบมันนานมาแล้วผมอาจจะจำไม่ได้นะครับ ก็ลองเม้นต์มา แล้วเดี๋ยวผมจะไป research ข้อมูลแล้วมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็มีโปรเจกต์นะครับว่าอยากจะแตกลายช่องเนาะว่าแบบไม่ได้อยากทำเล่าเรื่องผีอย่างเดียว อาจจะแบบเป็นไลฟ์สไตล์บ้างไปเที่ยวบ้างนะครับ บางทีนั่งตัดอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยเนาะมันก็เบื่อเหมือนกันก็อยากออกไปเจออะไรบ้างอยากออกไปไหนแล้วถ่ายมาให้เพื่อนๆดูกันบ้างนะครับผมยังไงก็กลับมาแล้วฝากด้วยนะครับรอดูรายการใหม่กันด้วยฝากกดไลค์คอมเมนต์นะครับแล้วก็ Subscribe ช่องเราด้วยนะครับหรือว่าใน TikTok ก็กดติดตามกันด้วยนะฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ Love you.